ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลให้การต้อนรับคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน จากโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา โรงเรียนคลองหาดพิทยาคม และโรงเรียนบ้านคลองไก่เถื่อน ในการเดินทางเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงาน และรับฟังบรรยายตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ตรงให้กับนักเรียน เพิ่มเติมจากการเรียนการสอนภายในห้องเรียน อีกทั้งยังเป็นการเรียนรู้ศึกษา แนวทางพระราชทาน พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง ณ ตำบลแสอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับส่วนราชการ นักเรียน นักศึกษา และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ได้ร่วมกันดำเนินการกิจกรรมการปลูกป่า ปลูกต้นไม้ และหญ้าแฝก เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าและรักษาหน้าดิน พร้อมทั้งได้ถวายพันธุ์ปลานิลจิรดา แด่พระเทพวชิรญาณโสภณ เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ เจ้าอาวาสวัดเขาสารา อตุลฐานาจาโร โดยมีนายสันทัดแสนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี ณ บริเวณห้วยศาลาบน วัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโร ตำบลจรัส อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย รถตรวจการ ดำเนินการสำรวจและติดตามระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซาก เพื่อเตรียมความพร้อมในการแจ้งเตือนภัย และเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันเหตุการณ์ อีกทั้งช่วยลดความเสี่ยงและความเสียหายทรัพย์สินของประชาชน ณ ลำน้ำแม่วาง บ้านศพอาว ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ